ฮึบ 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 สี่ฮึบ ย่อย่อย่อ ฮึบ เปิดส้นเท้า ฮึบ บิด ห้า ฮึบ หก ฮึบ ฮึบ เจ็ด ฮึบ เปิดส้นเท้าขึ้นเปิดส้นเท้าขึ้นแปด ฮึบ ขากว้างหน่อย เออเอาเร็ว
มา
ฮึบ เก้า ฮึบ ยืนดีๆขากว้าง ฮึบ ย่อดิย่อดิ ทุ้งขึ้นมาฮึบ ฮึบ อัปคัดมา เดินมาสืบมา สืบมาอัปคัด ขากว้าง สืบมาฮึบ สืบมา เออนี่ดูสืบ ปั้งขึ้นมาอ่ะเนี่ยบิดปึ๊บ อัปคัดขึ้นมาอ่ะดิ อ่ะลองดูสืบเท้าบิด ปั้ง บิด ปั้งอ่ะลองดูดิ อ่ะดิ เออ ขยับมาขยับ
เอากี่รอบ
ขยับตามมา10 ครั้ง
ตอนนั้นก็10 ครั้งแล้ว
เออ หนึ่ง อ่ะสืบมาฮึบ สอง มา สาม <laughs> มาขยับมาฮึบสี่มืออย่าตกนะ ฮึบ
เร็วๆหน่อยสิ
ตึงขึ้นมา ห้า ฮึบ ตึงขึ้นมาฮึบ ใหญ่แบบนี้ดิ บิดขึ้นมา บิดขึ้นมาเอาทำไม มาฮึบห้าแล้ว บิด หกไม่เอา ทีนี้เอา สืบมา
เอาแบบไหน
สืบเท้ามาทางนี้ เนี่ย บิด ปั้งขึ้นแบบนี้ เออ
ปั้ง
กระตุก ขึ้นใกล้ๆเร็วๆเร็วๆมาใกล้ๆ สืบมา สืบเท้ามา เจ็ด สืบ ออกข้างนี้เอาฮึบ แปด อ่ะ สืบมาฮึบบิด บิด บิด สืบเท้ามาด้วย อ่ะ เอา